มาดูในเรื่องของบัตรทองกันบ้างครับ
ครับ
นะฮะก็รัฐบาลนะครับออกมาโวเลยนะว่ายกระดับบัตรทองครึ่งปีงบ หกห้า ผู้ป่วยมะเร็งเข้ารับบริการทะลุ หกแสน รายแล้วนะครับเออ
โอ้ครับผม
รัฐบาลก็เผยนะครับว่าครึ่งปี หกห้า เนี่ยมีผู้ป่วยนะครับที่เป็นโรคมะเร็งได้รับการรักษาแล้วก็การดูแลนะครับเข้าถึงโดยการผ่านบัตรโครงการบัตรทองแล้วนะครับ หกแสน กว่าครั้งครับนะครับรองโฆษกนะฮะประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่านโยบายที่บอกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็เน้นให้ดูแลประชาชนทุกกลุ่มให้เข้าถึงสิทธิและก็สวัสดิการอย่างเท่าเทียมและมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะครับได้กำชับให้ทุกภาคส่วนจัดระบบการดูแลอย่างครอบคลุมเห็นได้ในปัจจุบันนะครับว่าสิทธิบัตรทอง ได้ยกระดับการให้บริการนะครับรวมไปถึงการขยายการรักษาจำนวนโรคสิทธิประโยชน์อาทินะครับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ยาคุมกำเนิดและที่สำคัญนะครับก็คือการให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงแพทย์ได้อย่างสะดวกหากเจ็บป่วยสามารถเข้ารับบริการเป็นผู้ป่วยนอกได้ที่หน่วยบริการปฐมภูมินะครับในสถานพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศโดยไม่ถูกปฏิเสธและไม่ถูกเรียกเก็บเงินด้วยนะครับ
ครับ
โดยนโยบายด้านการรักษาที่ครอบคลุมมากขึ้นของสิทธิผู้มีบัตรทองนะครับทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งสามารถใช้สิทธิ์รักษาได้ในสถานพยาบาลของรัฐทุกที่โดยในปีงบประมาณ หกห้า นะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน หกห้า ครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับได้รายงานว่ามีผู้ป่วยโรคมะเร็งเข้ารับบริการจำนวน หกแสนสามพัน กับหกสิบ ครั้งนะครับจากเป้าหมายที่ได้รับจัดสรรเนี่ย สามแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งนะครับเมื่อผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งจะมีการปรึกษาและก็พูดคุยระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยเพื่อเป็นการตัดสินใจเลือกหน่วยบริการที่จะไปรักษาร่วมกันครับ ขณะเดียวกันครับการดูแลผู้ป่วยยังไม่ได้จำกัดเฉพาะในโรงพยาบาลระบบบริการนะครับยังมีบริการระบบสาธารณสุขทางไกลบริการปรึกษาเภสัชกรทางไกลนะครับแล้วก็การให้ยาเคมีบำบัดที่สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการตามเกณฑ์ที่กำหนดและขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ซึ่งจะช่วยลดจำนวนครั้งในการเดินทางมาโรงพยาบาลนะครับช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งด้วยนะครับรัฐบาล มุ่งดูแลคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างเต็มที่การขับเคลื่อนนโยบายรักษามะเร็งได้ทุกที่เป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจของรัฐบาลที่ประสงค์จะให้ประชาชนได้รับการรักษาโรคเรื้อรังแล้วก็ร้ายแรงโดยเร็วแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับตัวเลขสถิติข้างต้นนะครับก็จะชี้ให้เห็นว่าผู้ป่วยมะเร็งสามารถเข้าถึงบริการการรักษาได้มากขึ้นและเร็วขึ้นส่งผลให้การรักษาดีขึ้นตามไปด้วยครับประชาชนนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสชนะครับหนึ่งสามสามศูนย์ครับผม